ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ให้รู้สึกสบายสบาย ผ่อนคลาย ทั้งเนื้อทั้งตัวเลย แล้วก็ปล่อยวาง ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ให้ใจไม่ไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้ง ในสิ่งภายนอก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงาน บ้านช่องการศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง ในช่วงที่เราจะหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนี้นะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ให้ใจใสใส แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่สำคัญนะจ๊ะ ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ใจของท่านจะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย ที่เดียว หยุดนิ่ง อย่างเดียว ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือตั้งแต่เป็นปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การเปลี่ยนสภาวะตรงนี้เนี่ย จากระดับจิตของปุถุชน ที่ยังมีกิเลสหนาปัญญาหยาบ ไปสู่สภาวะของผู้ที่ หมดจากกิเลสอาสวะทั้งหลายเนี่ย ท่านทำโดยนำใจมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ที่เดียว แล้วก็ใจหยุดอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ได้ไปทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ใจหยุดนิ่งอย่างเดียว พอถูกส่วน ใจก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน จิตก็จะบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งเห็นความบริสุทธิ์ของดวงจิต เป็นดวงใสๆบังเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน ใส บริสุทธิ์ อย่างน้อยเหมือนน้ำใสๆบ้าง เหมือนกระจกใสๆบ้าง หรือเหมือนเพชรใสๆบ้าง จะใส บริสุทธิ์ สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ มาพร้อมกับความสุขที่ไม่มีประมาณ ที่ไม่อาจจะเอาอะไรมาเทียบได้ บังเกิดขึ้นที่ ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ เมื่อ ใจหยุดนิ่ง ไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนียวไม่รั้งในเรื่องอะไรทั้งสิ้น นิ่งอย่างเดียว ก็จะบังเกิดธรรมดวงแรกที่เรียกว่าปฐมมรรค หรือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นดวงใสๆจะปฏิบัติ ธรรมเจริญสมาธิภาวนาแบบไหนก็ตาม ถ้ายังไม่ได้ เห็นดวงอย่างนี้ หรือยังไม่เข้าถึงดวงอย่างนี้ ก็แปลว่า หนทางเบื้องหน้าที่เราจะไปนั้นยังไปไม่ได้ จะต้องได้ดวงใสๆอย่างนี้ก่อน เป็นเบื้องต้น ที่เรียกว่าปฐมมรรค ต้นทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน ที่จะไปขจัดกิเลสอาสวะ ทั้งหลายเนี่ยที่หุ้มเป็นชั้นชั้นชั้นเข้าไปเนี่ย ให้หมดสิ้น เห็นธรรมดวงนี้เมื่อไหร่ ไม่ช้าก็จะเห็นกายของพระตถาคตเจ้า คือกายของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว ซึ่งเป็นกายภายใน ที่ซ้อนๆกันอยู่ข้างใน เป็นกายที่สวยงามมาก ในลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ เกศดอกบัวตูม ใส เกินความใสใดๆทั้งสิ้น อย่างน้อยก็เหมือนรัตนชาติในเมืองมนุษย์ หินที่มีค่าที่ใสๆแต่มันยิ่งกว่านั้น กายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วเนี่ย ที่ใสเป็นแก้วเป็นรัตนะอย่างนี้ เขาเรียกว่าพุทธรัตนะ เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรา เพราะในกลางกายของท่านนั้น ไม่มีความทุกข์เลย เมื่อเขาถึงดวงนี้ได้ก็จะดับทุกข์ได้ มีแต่ความสุขอย่างเดียวที่ยั่งยืน เป็นอมตะ กายนี้แหละ คือกายที่แท้จริง ที่มีอยู่ในตัวที่เราจะต้องเข้าถึงให้ได้ ในกลางกายท่านก็มีธรรมรัตนะเป็นดวงธรรมใสๆเป็นคลังแห่งความรู้นะ ความรู้อันบริสุทธิ์ เป็นความรู้ที่แท้จริง ที่อยู่ภายในกลางกายท่าน เรียกว่าธรรมรัตนะเพราะใสเป็นแก้ว ในกลางธรรมรัตนะก็จะมี กายธรรมที่ซ้อนอยู่ภายใน เป็นผู้รักษาธรรมรัตนะเอาไว้ เรียกว่าสังฆรัตนะ ซ้อนอยู่ภายใน พุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ สามอย่างนี้ คือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง ของตัวเราและของสรรพสัตว์ทั้งหลาย เรียกว่าพระรัตนตรัยที่อยู่ภายในตัว ที่ขอถึงไตรสรณคม ก็หมายถึง สามอย่างนี้ที่อยู่ภายในตัว ที่เป็นที่พึ่งที่ระลึก มีทุกข์ก็พึ่งท่านได้ เพราะท่านไม่มีทุกข์มีแต่สุขล้วนๆแล้วก็มีอานุภาพอันนั้นไม่มีประมาณ ควรในการระลึกถึง นึกถึงท่านเห็นท่านอยู่ตลอดเวลานั่งนอนยืนเดินเนี่ย ความทุกข์ก็ดับไป มีแต่สุขล้วนๆนั่งเป็นสุขยืนเป็นสุขเดินเป็นสุขนอนเป็นสุข จึงเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง เป็นชาวพุทธต้องเข้ามาถึงตรงนี้ให้ได้ ต้องนำใจ ให้แล่นมาถึงตรงนี้ ใจที่แล่นนี้เนี่ยเขาเรียกว่าคัมมนะ เพราะนั้นเราจะได้ยินจนคุ้นเคยว่าไตรสรณคม คมหรือคัมมนะแปลว่า แล่นมาถึง หรือหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด และใจก็เคลื่อนเข้ามาสู่ภายใน จนเข้าถึงรัตนะทั้งสาม อย่างนี้จึงจะเป็นชาวพุทธที่แท้จริง เป็นอุบาสกอุบาสิกาที่แท้จริง ที่แปลว่าผู้เข้าไปนั่งใกล้พระรัตนตรัย นี่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับชีวิต ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ นอกนั้นไม่ใช่ ชีวิตที่ผ่านมาของมนุษย์มีแต่เรื่อง ทำมาหากินทำมาค้าขายมีขึ้นมีลงอะไรกันไปอย่างนั้น แต่ก็ ไม่ได้พบที่พึ่งที่ลึก หรือความสุขที่แท้จริงเลยแม้แต่นิดเดียว เจอแต่ความเพลิน กับความเพลียนะ หมดไปวันวันหนึ่ง แค่กลบทุกข์ พอมีทุกข์มาก็หาเรื่องเพลินๆกลบทุกข์ แล้วก็มีความเพลียตกค้างมีปัญหา ที่ต้องสะสางทั้งร่างกายจิตใจสิ่งแวดล้อมทั้งหมด ต้องหยุดนิ่งอย่างนี้แหละจึงจะเข้าถึงได้ เรื่องที่แท้จริงของชีวิตมนุษย์ เป้าหมายที่แท้จริง ก็คือการเข้าถึงรัตนะทั้งสามนี่แหละ เพราะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี่นะลูกนะ ให้แตะใจไว้เบาๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดดังกล่าว หยุดนิ่งๆนุ่มๆเราจะกำหนดเครื่องหมายหรือแลนด์มาร์คที่หยุดของใจเรา ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นเพชรสักเม็ดหนึ่งก็ได้ แล้วก็เป็นของใสๆเนี่ย เป็นดวงแก้วก็ได้ ของกลมๆใสๆเราจะได้เป็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวอะไรก็ได้ ชอบอย่างไหนถนัดอย่างไหนแล้วก็เอาอย่างนั้น แต่ต้องนึกอย่างเบาๆสบายๆพร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ในบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆโดยเสียงคำภาวนาเนี่ย ดังออกมาจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะ ไม่ใช่ที่สมองนะ ดังออกมาจากในกลางท้อง เหมือนมาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งแห่งอานุภาพอันไม่มีประมาณ มากลั่นจิตกลั่นใจของเราให้ใสๆให้สะอาดให้บริสุทธิ์ จนเห็นความบริสุทธิ์ได้ โดยบริกรรมภาวนาในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง กี่ครั้งก็ได้นะจ๊ะ จนกว่าใจจะหยุดนิ่งนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ